เข้าผลัดหนึ่งผลัดสอง
ผลัดสอง
ผลัดสองเดือนตุลาพฤศจิกาเนาะ
ครับ
พุ่นละปลดก็ขวบเก่าพุ่นละ ลาออกมาจักมื้อ
7 มื้อ
7 มื้อ มีใบ 24 นคือเก่าบ่
บ่รู้ครับ บ่มี มีมั้ง
ฮะ
มีอยู่
บ่ คันออกมาฉุกเฉินน่ะ ภายใน 24 ชั่วโมงกลับเข้า คือส่ำเฮาออกไปเที่ยวกับหมู่เขาจั่งซี้ ทางหน้าบ่ยาวบ่ คือตั้งให้เขาตัดจั่งซั้น คือเพิ่นตัดให้
ตัดจั่งซี้
ต้องตัดจั่งซั้น
แม่น
เป็นทหารโดนแล้วเขาเจ้าก็จำกัดบ่
โอ้
อยู่โดนแล้วได้เป็นรุ่นพี่แล้ว
รุ่นพี่ก็ซ่าง แต่ว่าขึ้นปี 2 ก็สำบายกว่าเก่าวะ บ่ได้ออกส่วนแยกนำเพิ่นบ่
บ่ครับ
บ่ได้ใบผ่านศึก
แต่พ่อก็บ่ได้ไปผ่านศึกบ่แม่นบ่
จะใบทางคุก
อืม สิเป็นจั่งซั้นตั่ว
ผัดสอง
พวกนายใหญ่ๆก็เฮ็ดขี้ร้ายกับทหารอยู่นี่เนาะมื้อนั้นคือจั่งงานศพอันนั้น มีคนไปอยู่บ้านนายขับรถ บ่ไปได้
อ๋อเสร็จแล้วครับ ตัดผมรองทรง
ลองทรงสูง
skinhead
รองทรงสูงทหาร
รองทรงสูงบ่แม่นเขาบ่เอิ้น skinhead บ่แบบนั้น
บ่
บ่
สิกินให้บ่ทอกันหมดตัวอันนี้มันสั้น
อ๋อ
อันนี้มันยาวอยู่
อืม
ทีนี้มันสิทอกันหมด
รองทรงสูงทหาร
อืม